สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้พบกันวันพุธที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีก็ปรับตัวลดลงค่ะ ตามทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะเนื่องจากนักลงทุนก็ยังกังวลนะคะว่าภาวะการซบเซาของเศรษฐกิจในยุโรปนั้นจะฉุดให้เศรษฐกิจทั่วโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย เนื่องจากวิกฤตด้านพลังงานที่ยุโรปกำลังเผชิญอยู่ นอกจากนี้นะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจีนนะคะก็ยังกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนด้วยค่ะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดเก้าสาม จุดนะคะลดลง สี่จุดสามเจ็ด จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น BDMS ค่ะ ที่วันนี้นะคะ BDMS นั้นรับบทเป็นชาวสวนค่ะ หุ้นนั้นเขียวสวนทางกับภาพรวมของตลาดที่ปรับตัวลดลงนะคะโดยหุ้น BDMS นั้นขึ้นไปสูงสุดเช้านี้นะคะ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ลงต่ำสุด ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ก่อนที่จะมาปิดการซื้อขายภาคเช้านะคะ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายคึกคักเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ด้านบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดนะคะ ก็ได้มีการระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์วันระบุว่านะคะ BDMS นั้นนะคะ ได้ออกมาคาดค่ะว่ากำไรของ BDMS นะคะ จะในไตรมาสที่ สองทับหกห้า นะคะ จะเติบโตทั้ง year on year ค่ะ จากรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า และตลาดผู้ป่วยต่างชาติที่ดีขึ้นหลังจากรัฐคลายล็อกดาวน์นะคะ และข้อจำกัดเดินทางเข้าประเทศค่ะ ขณะที่โครงการ BDMS Silver Wellness and Residence เพื่อสร้างศูนย์สุขภาพช่วยหนุนการเติบโตได้ในระยะยาวค่ะสอดคล้องกับบล. ดี บี เอส Vickers นะคะ แนะนำซื้อ BDMS ค่ะ ให้ราคาพื้นฐาน สามสิบ บาทนะคะ คาดเติบโตดีต่อเนื่องค่ะ ประเมินว่ากำไรสุทธิในไตรมาสที่ สองทับหกห้า นี้ยังขยายตัวดีเมื่อเทียบกับ year on year ค่ะ จากจำนวนคนไข้ไทยนะคะ ที่จะเพิ่มขึ้นต่อ และคนไข้ต่างชาติทยอยเข้ามามากขึ้นหลังการระบาดโควิดทยอยคลี่คลาย และไทยเปิดประเทศมากขึ้นค่ะ สำหรับกำไรสุทธิปีสองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม คาดว่าจะเติบโตแข็งแกร่งที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ ย้อนดูผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาของ BDMS นะคะ รายงานกำไรสุทธิจำนวน สามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากไตรมาสที่ หนึ่งทับหกสี่ ค่ะ ส่งผลให้อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า และกำไรสุทธิต่อหุ้นเท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง บาทต่อหุ้นค่ะ บริษัทมีรายได้จากการดำเนินงานรวม สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ เติบโต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาส หนึ่งทับหกสี่ สาเหตุหลักมาจากการเพิ่มขึ้นจากรายได้ทั้งผู้ป่วยชาวไทยและ ผู้ป่วยชาวต่างชาติค่ะ ทั้งนี้นะคะ การเติบโตของรายได้ผู้ป่วยชาวไทยก็เป็นผลมาจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนปี หกสี่ แล้วก็การกลับมารักษาพยาบาลของผู้ป่วยทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ด้วย สำหรับรายได้จากผู้ป่วยชาวต่างชาตินะคะ ก็มีการเติบโตดีขึ้น มากนะคะ จากการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ และผู้ป่วยต่างชาตินะคะ ที่ทำงานในประเทศไทย ด้วยเหตุนี้นะคะ ส่งผลให้อัตราการครองเตียงรวมเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส หนึ่งทับหกสี่ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส หนึ่งทับหกห้า ค่ะ รายได้ค่ารักษาพยาบาลที่ไม่รวมโควิด สิบเก้า จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่ หนึ่งทับหกสี่ ค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่รันมาฝากกันวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังติดตามต่อได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และเช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ